สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแขกอีกครั้งนะคะ ในหน่วยของใต้ร่มเงาไม้ค่ะ เมื่อวานนะคะเด็กๆ เราก็ได้เรียนกันไปแล้วในเรื่องของส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ แล้ววันนี้ครูแขกจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้ในเรื่องของการจำแนกหรือประเภทของต้นไม้นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ครูแขกมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆ ได้ฝึกท่องตามกัน เราไปท่องคำคล้องจองกันเลยค่ะ
คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ เด็กๆพูดตามคุณครูแขกหนึ่งครั้งก่อนนะคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะเด็กๆ ต้นไม้ให้ร่มเงา
ต้นไม้ให้ร่มเงา
ใบผลเอาเป็นอาหาร
ใบผลเอาเป็นอาหาร
แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน
แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน
เมื่อดอกบานสวยงามตา
เมื่อดอกบานสวยงามตา
เอาละค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเราพูดพร้อมกันค่ะ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา
ในคำคล้องจองได้พูดถึงอะไรบ้างคะเด็กๆ อ่า อย่างแรกเลยก็คือ ต้นไม้ให้ร่มเงา ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะคะ ทำให้เราร่มเย็นสดชื่น และสบายนะคะเด็กๆ ต่อมาก็คือใบและผลของต้นไม้นั่นเอง สามารถนำมาทำเป็นอาหารและรับประทานได้นะคะ ต่อมาในคำคล้องจองได้พูดถึงแผ่นไม้ใช่ไหมคะ แผ่นไม้ก็ได้มาจากต้นไม้ สามารถนำมาสร้างเป็นบ้านให้เราอยู่อาศัยได้นะคะ และสุดท้ายก็คือ ดอกนะคะ ดอกไม้บางชนิดจะมีกลิ่นหอมสดชื่น บางชนิดจะมีสีสันสวยงาม ทำให้เรามองแล้วรู้สึกสบายตาสบายใจนะคะเด็กๆ ไม้ผล ไม้ผลคือต้นไม้ที่ปลูกไว้เพื่อใช้ผลเป็นประโยชน์ ไม้ผลจะออกลูกออกผลให้เราได้รับประทาน เราจะเรียกลูกและผลของมันว่า ลูกไม้หรือผลไม้นั่นเองนะคะเด็กๆ เช่น ต้นกล้วย ต้นส้ม ต้นมะละกอ ต้นมะพร้าว ไม้ดอก ไม้ดอกหมายถึงต้นไม้ที่มีดอกโดดเด่น และปลูกไว้เพื่อใช้ดอกเป็นประโยชน์นะคะ ได้แก่ประดับตกแต่งหรือจัดสวน เช่น ต้นเฟื่องฟ้า ต้นลีลาวดี ต้นชวนชม ต้นกุหลาบ และปลูกไว้เพื่อบูชาพระ เช่น ดอกบัว ต้นมะลิ และต้นดาวเรืองนะคะ และไม้ใบ ไม้ใบเป็นต้นไม้ที่มีใบโดดเด่นสวยงาม ปลูกไว้เพื่อใช้ใบเป็นประโยชน์ในการตกแต่งบ้านเรือน เช่น ต้นพลูด่าง ต้นบอนสี ต้นวาสนา และปลูกไว้เพื่อประกอบอาหาร หรือนำไปเป็นยาสมุนไพรค่ะ เช่น ต้นเตย ต้นชะพลู และต้นว่านกาบหอยนะคะ
ค่ะเมื่อเด็กๆฟังคลิปจบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการจำแนกประเภทของต้นไม้นะคะครูแขกก็มีเกมให้เด็กๆนะคะ มาช่วยฝึกกันสังเกตนะคะ เราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เด็กๆมองที่ตารางทั้งสามช่องนี้นะคะ ช่องที่หนึ่งคือไม้ดอก ช่องที่สองคือไม้ผล และช่องที่สามคือไม้ใบนะคะ เดี๋ยวครูแขกจะมีรูปขึ้นมาให้เด็กๆจำแนกประเภทของต้นไม้นะคะ ว่าจะอยู่ในประเภทอะไร ต้นที่หนึ่ง ต้นดอกกุหลาบ เด็กๆว่าดอกกุหลาบอยู่ในประเภทอะไรคะ อ่า ไม้ดอกนั่นเองค่ะ ต่อมา ต้นกล้วย ต้นกล้วยเป็นไม้อะไรคะ ไม้ผลนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อมา ต้นส้ม ต้นส้มเป็นไม้อะไรคะ อ่า ไม้ผลนั่นเองนะคะ และต่อมา ต้นพลูด่าง ต้นพลูด่างเป็นไม้อะไรคะ อ่า ไม้ใบนั่นเองนะคะ และต่อมา ต้นมะลิ ต้นมะลิเป็นไม้อะไรคะ อ่า ไม้ดอกนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมา ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวเป็นไม้อะไรคะ อ่า ไม้ผลนั่นเองนะคะ และต่อมา ต้นเตย ต้นเตยเป็นไม้อะไรคะเด็กๆ อ่า ไม้ใบนั่นเองนะคะ ต่อมา ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงเป็นไม้อะไรคะ อ่า ไม้ผลนั่นเอง และสุดท้าย ต้นชวนชม ต้นชวนชมเป็นไม้อะไรคะ อ่า เป็นไม้ดอกนั่นเองนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อมาเรามาช่วยกันนับสิคะว่าไม้ดอกมีกี่ต้น ไม้ผลมีกี่ต้น และไม้ใบมีกี่ต้นคะ อ่า มาเริ่มที่ไม้ดอกกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม ใช่แล้วค่ะ ไม้ดอกมีสามต้นนะคะ ต่อมาไม้ผล ไม้ผลมีกี่ต้นคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมด สี่ต้น และไม้ใบมีกี่ต้นคะ หนึ่ง สอง มีทั้งหมด สองต้นนั่นเอง ไหนใครตอบได้บ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
อ่า เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วและเล่นเกมกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการจำแนกประเภทของต้นไม้นะคะ เอาละค่ะ งานวันนี้นะคะครูแขกอยากจะให้เด็กๆไปสังเกตรอบๆบริเวณบ้านหรือที่อยู่อาศัยของเด็กๆเองนะคะ ว่ามีต้นไม้อะไรบ้างแล้วอธิบายว่าต้นไม้เป็นลักษณะอย่างไรจำแนกมาโดยการถ่ายภาพหรือถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูแขกนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูแขกลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ